พาไปเดินเล่นนะครับ เดินเล่นเดินเล่นเนี่ยนะครับเด็กครับ เด็กไปเดินเล่นเดินเล่นเลยนะครับผม ไง ตึ๊ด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  ตึ๊ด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 โอ้โห โอ้โห โอ้โห โอ้ โห สวัสดีครับก่อน วาย เด็กตื่นสายครับผม วันนี้เด็กตื่นสายนะครับผม ยายก็เลยได้ อาบน้ำครับผม ยายก็ลุย โอ้โห ไปทางนี้ไปทางนี้ ถ้าลูกไปทางนู้นยายเหนื่อยๆเลยแหละ ไปทางนู้นคือยายเหนื่อยๆเลยครับ เพราะเด็กชายจะไปเล่นไอ้ ไปทางนี้ไปทางนี้ถ้าลูกไปทางนู้นยายเหนื่อยๆเลยแหละ ไปทางนู้นคือยายเหนื่อยๆเลยครับ เพราะเด็กชายจะไปเล่นไอ้ ยกเองกลัวมันชน เราเล่นไม่ยอมจะหยุดเลยเนี่ย โอ้ยเด็กชายเล่นไม่ยอมจะหยุดเลยเนี่ย เมื่อวานยายก็เหนื่อยๆเลยนะครับผม เฮ้ยไปเล่นกับพี่ๆดีกว่า พี่ๆด็อกด็อก พี่ๆด็อกด็อกอยู่ไหนครับ เดี๋ยวยายกลับไปเดี๋ยวยายก็จะไปทำ เนี่ยเดินรอบหนึ่งแล้วนะครับเนี่ย เด็กชายมาเดินรอบหนึ่งแล้วครับผม ยายกลับไปยายก็ทำข้าวผัดให้ลูกนะคะวันนี้ เมื่อวานกินต้มพะโล้ไปแล้ว ต้มพะโล้อร่อยมากครับสวัสดีครับพี่ๆครับ เดี๋ยว ลูกครับ ลูกครับสวัสดีครับหรือยังครับ ลูกครับ บึ้นบึ้นมาแล้ว นะ บึ้นบึ้นมาแล้ว เด็กชายหล่อๆไหมครับ พี่ๆครับ นั่น นั่นพี่ๆมาแล้วไปดูด็อกด็อกดิ ไปดูด็อกด็อกไปเล่นกับด็อกด็อกเลยนะ ไปดูสิ ด็อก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  อะด็อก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  อะด็อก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  ฮะ ว้ายปนกมา ปนก ปนกครับ TikTok ยายแหม่มหายครับ ไปกดล้างเครื่องไงไม่รู้ แล้วมันก็ล้างเครื่องไปหมดทุกสิ่งทุกอย่างเลย แล้วก็จำอะไรไม่ได้ทุกสิ่งทุกอย่างเลยครับ ดีนะที่ ดีนะที่เฟซกลับมาได้อะที่เอาเฟซกลับมาได้อะ สวัสดีครับ ขอบคุณครับขอบคุณของขวัญครับ ขอบคุณของขวัญจากพี่นกครับ คนหล่อกี่โลแล้วครับ น่าจะเกือบ10แล้วค่ะ น่าจะเกือบ10แล้วครับ เด็กชายช่วงนี้เด็กชายกินเก่งๆครับ อุ้มกันจะไม่ไหวแล้วครับ ด็อกด็อกหายแล้วด็อกด็อกไม่มาเล่นกับลูกเลย ด็อกด็อกแอบไปหลังบ้านแล้วเนี่ย ก็เลยได้เล่น TikTok ใหม่เลยใช่ไหมลูก โอ้โห โอ้โห โอ้โหป้านก นอนกับยายหรือครับ เด็กชายจะนอนกับยายถึง เมื่อคืนถึงตี 4ไหมลูก ถึงตี 4เลยเมื่อคืนครับ เมื่อคืนป๊าป๊ากับแม่กลับมาตี 4แล้วก็นอนกับป๊าป๊าต่อ แม่ก็เดินทางไป ชุรินเลยครับไปชุรินไปทำบุญครับวันนี้ป๊าป๊าไม่ไปครับป๊าป๊าก็จะไปเที่ยวเที่ยวกับยายครับ ป๊าป๊าจะไปเที่ยวเที่ยวกับยายกับ ป๊าป๊าจะพาลูกไปดูอะไรนะลูกไปดูปลาใช่ไหมครับผม ป๊าป๊าจะพาเด็กชายไปดูปลาพายายไปเที่ยวเที่ยว ใช่ไหมลูก ใช่ไหมครับเมื่อคืนเด็กชายนอนละเมอนอนสะดุ้ง นอนสะดุ้งแล้วก็ตื่นตลอดเลยจนถึงตี 1ตี 2อ่ะครับ นอนไปก็สะดุ้งตื่นไป ตื่นตกใจเสียงเมื่อวานนี้พาไปดูแม่ ซาวเช็คไงแล้วก็เขากดไอ้เช็ค ตีกลองอะไรอย่างเงี้ย แล้วมันมีช่วงหนึ่งที่แบบเสียงดังแบบ อยู่เสียงดังขึ้นมาปึ้งปึ้งปึ้งขึ้นมาไง แล้วน้องก็ตกใจเลย ตกใจร้องก็เลยพาออกมา ทีนี้มานอนเมื่อคืนก็นอนสะดุ้งอ่ะ นอนสะดุ้งเด็กชายตกใจครับเมื่อคืน เด็กชายนอนสะดุ้งทั้งคืนเลยครับผม สงสารนอนสะดุ้งและร้องไห้ ยายก็เลยเรียกขวัญเอ้ยขวัญมา ขวัญเอ้ยขวัญมา คาโลกลับมาบ้านนะครับ นั่นแหละ เรียกขวัญเอ้ยขวัญมาแล้วถึงได้นอนกัน ใช่ไหมลูก ใช่ไหมครับ เด็กชายก็เลยหายครับ <laughs> เด็กชายก็เลยหายเลย ยายไปทำข้าวผัดดีกว่า 7:30แล้วเด็กชายกินนมเด็กชายกินนมไปครับเด็กชายก็ยังไม่ค่อยหิว ไปชมสวนยายก่อนไปชมสวนผักยายไหมครับพี่ๆครับ พี่ๆครับดูสวนผักยายไหม ผักยายกำลังสวยงามเลยนะเนี่ยยายจะให้ดูสวนผักยายเนาะลูกเนาะ สวนผักยาย นี่ไง นี่ยายซื้อยายสั่งผักเคล มันใบเยอะแหละแต่พอแบบกว่าจะได้เอาลงดินมันก็เหลืองๆไงก็เลยเนี่ยเด็ดออก เนี่ยผักเคลสีม่วงนะครับ สั่งต้นใหญ่มาเลยรอบนี้ สั่งมาเนี่ย นี่พริกกะเหรี่ยงออกดอกแล้วนะ ออกดอกแล้วนะคะพริกกะเหรี่ยงยายเนี่ยเห็นไหม ออกดอกแล้ว ผักแพรวคือสวยงามมาก เด็กชายน่ารักมากขอบคุณครับ ผักแพรวโหระพา ผัก ใบแมงลักสวยงามมากๆเลยค่ะ นี่ฝั่งนี้ก็มีโหระพากับใบแมงลักครับ เนี่ย สะระเน่ เดี๋ยวมันกำลังจะฟื้นคืนชีพ ครับผม นี่ต้นมะละกอใหญ่ ดูสิไปดูฝั่งนี้ก่อนครับผม ไปดูฝั่งนี้สิเนี่ยกระหล่ำยายอ่ะกระหล่ำยายที่ยายตัดออกนะครับทุกคนยายตัดออกกำลังจะเอาทิ้งแล้วนะก็เลยเปลี่ยนใจไม่เอาทิ้ง ผักแพรปลูกยังไงมันปลูกง่ายๆเองแค่ตัดเอากิ่งที่มัน แก่ๆค่ะมาปักชำนะคะมาปักในตะกร้าเลย นี่เห็นไหมกระหล่ำห่อหัวเลยครับทุกคน ต้นเนี้ยแตกออกได้3หัวนะเนี่ย3หัว อันนี้นี่ต้นนี้ ต้นนี้ก็ได้3หัว 4หัวเลยเนี่ย4กับ1คน ยายจะว่าจะเอาทิ้งแล้วมันอยู่ตะกร้าเล็กอะ่ะ ทีเนี้ยมันขึ้นมาอย่างนี้ก็เลยขยายก็เลยมาเปลี่ยนตะกร้าใหญ่ให้นะคะ อันนี้ยิ่ง5หัวเลยนะครับทุกคน หัวเนี่ยดูดิมันกำลังห่อ อันเนี้ยเนี่ยแตกออกมาเป็นได้5หัว5หัวอันนี้2ครับผม กำลังสวยงามเลยครับดูดิ เห็นไหม ไม่ได้ทิ้งเลยแล้วก็ยายก็สั่งเนี่ย ต้นหอม เนื่องจากว่ามันตายเพราะว่าพี่พึ่งเด็ดเอาต้นมันไม่เด็ดเอาใบนะคะมันตายเลย2 ตะกร้าก็เลยยายก็เลยปลูก สั่งมาปลูกใหม่นะคะหอมเลย แล้วก็นี่เลยผักเคลครับผม ผักเคลนี่ต้นซื้อสั่งมา3 ต้น300 กว่าบาทรวมค่าส่งนะคะ สั่งมา3 ต้นครับเนี่ยยายปลูกไว้ทำกับข้าวให้เด็กชายครับ อันนี้คือแตงเอ้ยไม่อันนี้คือมะละกอครับดูดิมะละกอติดลูกแล้วนะคะผม ติดลูกแล้วครับเนี่ยคุณยายตัดนะคะตัดทำสาวให้ แล้วทีนี้เขาล่วงมาเขาไม่ออกดอกอีกยายก็เอาตะปูเนี่ยมาตอกให้เนี่ย ตอกให้เยอะแยะเลย แล้วก็เลยหยุดร่วงเลยครับผม หยุดร่วงก็คือเราให้ธาตุมะละกอต้องการธาตุเหล็กนะคะต้องการธาตุเหล็ก ยายก็เลย ทำให้จริงๆเอามีดมาสับๆก็ได้นะคะเอามีดมาสับๆต้นนู้นน่ะเอามีดสับๆอันนี้ก็คือพริกนะคะผม หน่อไม้ฝรั่งยายใช่ไหมลูก หน่อไม้ฝรั่งหน่อไม้ฝรั่งครับ หน่อไม้ฝรั่งเนี่ยพริกเนี่ยพริก มันโดนแสงแดดไม่เต็มที่ไงเนี่ยกำลังออกดอกแล้วครับผม พริกออกดอกแล้วนะครับ ออกดอกแล้วเนี่ยพริกกินดาอันนี้พริกกินดาครับอันนี้พริกกะเหรี่ยง นี่สวนผักยายแล้วยายก็สั่งเห็ดขอนขาวมาครับเดี๋ยวให้มันเชื้อมันเดินเต็มก่อน เชื้อมันเดินเต็มก่อนยายค่อยแกะนะคะ ยายก็แกะแล้วก็เอาหนุนเอาไปไว้นู่นแหละ ดู อันนี้ต้นมะนาวสวยงามเลยใช่ไหมครับลูก นี่ต้นมะละกอครับกำลังติดลูกแล้วครับ นี่ ยายเอามีดมาฟันมันอย่างเงี้ยทุกคน มันก็ได้ธาตุเหล็กนะคะแล้วต้นมะละกอเขาไม่ค่อยชอบน้ำครับฝนมันตกทุกวันไง มันก็เลยร่วงมันก็เลยอะไรต่ออะไร ใช่ไหมลูกเนี่ยฝั่งนี้ก็จะเป็น ต้น นะครับ กล้วยไม้ใหญ่ก็กำลังงามมันออกดอกแล้วก็ตายก็ เหี่ยวหมดละ ต้นนี้สวยมากเลยต้นด่างๆเนี่ย ใบด่างๆสวยสวย ปะ นี่ใบยี่หร่าใช่ไหมลูกอ่ะลูกเด็ดเอาใบยี่หร่าดิ เด็ดเอา ใบยี่หร่าก็สวยสวย ใบยี่หร่าสวยงามมากเลย ใบเตยสวัสดีค่ะ รูปหล่อของคุณยาย นี่ ใบเตยนี่งามค่ะเลย อันนี้มะละกออีกต้นหนึ่งนะครับ สวนผักใหญ่ อันนี้ กะหล่ำนะครับ นี่แล้วยายก็ปลูกอันนี้ใหม่ นี่ ผักหอมเปรย์นะคะ ผักชีใบเลื่อยนั่นเองนะคะปลูกใหม่ ปลูกสี่กระถาง5ตะกร้ามันตายเนื่องจากว่ายายเอาปุ๋ยมาใส่มันไหม ใช่ไหมลูก ครับผม ยายเอาปุ๋ยมาใส่มันครับ ก็เลยตายเลยครับผม
เล่นกันอะไร
พี่พึ่งครับ
แม่ให้หนูกินด้วยเอ้ยที่ไม่ใช่ผักนะ
เพื่อน
ไม่ใช่ผักเหรอ บ้าอะไรแม่
ใบยี่หร่า
อร่อยไหม
อร่อยไหมกินให้พี่พึ่งดูชิลูกเอาดมดมลูกดมดมชิครับ
อร่อยไหม
ลูกชอบกินผักครับ ลูกชอบกินผักครับพี่พึ่งครับ ผักใหญ่ผักปลอดสารพิษผุนเด็ดผักกินนะ
โอ
ลูกก็ชอ้บกินผักครับผม
ย
เพื่อน
เหนื่อยใจกับเด็กเว้
เด็กกินผักยี่หร่ามันฉุนนะครับผมแต่เด็กก็กินครับเด็กดมดมชี้ดมดมดูชี้ครับ
ย
พูน <laughs> พี่พึ่งครับ
ฮะ
ยายขอผัดข้าวแป๊บหนึ่งครับ
โอเคแล้ว
ยายผัดข้าวให้เด็กชายแป๊บหนึ่งนะครับ เมื่อวานเด็กชายก็กินพะโล้2 รอบไปแล้ว กินต้มพะโล้หมูใส่ไข่ ไป2 รอบครับ สวัสดีครับป้าโอครับ สวัสดีป้าโอครับ เด็กชาย ก็ไปเลยนะครับผม ปึ๊บปึ๊บเลย เด็กชายกินผักเลยใช่ไหมครับลูก วันนี้เด็กชายก็จะไปเที่ยวเลยนะครับ สวัสดีครับคาโลน้อย เด็กชายจะไปเที่ยวครับ เด็กชายจะไปดูปลาป๊าป๊าจะพาไปดูปลาใช่ไหมลูก ป๊าป๊าจะพาเด็กชายไปดูปลา คนไหนกินผัก มันอร่อยใช่ไหมครับลูก มันอร่อยไหมครับ ใบยี่หร่าเหรอครับ โอ้คนน่ะในลูกดมดมชี้เนี่ยดมดม ว้าย <laughs> ชื้นชื้นครับผม กินชื้นชื้นครับ อ่ะ ดมดมลูกดมดมสิ ใบยี่หร่ามันจะมีกลิ่นแบบ
โดนอะไรล้าง
กลิ่นแรงกว่าผักกะเพราอีก นะ
ล้างกับยายโดนอะไรกัน
น่านน่าน <laughs> ทักทายพี่พึ่งแบบนี้เหรอลูกฮะโนโนครับผม
You stop อยู่ห้ามคิด
เพื่อน เด็กชายเดินเก่งแล้ว เด็กชายเดินเก่งแล้วนะครับทุกคน <laughs> อรุณสวัสดิ์ครับเต้า สวัสดีครับ ป้าป้ากลับมาแล้วเหรอยายกลับมาแล้วครับกลับมาเมื่อวานค่ะ คิดถึง เด็กชายคิดถึงป้าป้า ปกติก็จะมี ป้าป้าจะอุ้มไม่ให้อุ้มอ่ะขัดขืน
ปกติก็จะมีทะเลาะกันบ้าง
ทะเลาะกันบ้างขัดขืนแต่เมื่อวานพี่อโลมาพี่อโล มาหาป้าป้าหน่อยไปหาเลยแล้วก็ให้พี่อโลอุ้ม แล้วก็ซบแล้วก็อะไรแบบ คิดถึงไงป้าป้าไปหลายวันคิดถึงป้าป้า
แต่ยังไงก็เป็นพ่อเราแม่
น่ะ <laughs> น่ะ <laughs> ทิ้งเลยครับผม <laughs> ติดคอใช่ไหมนะเหยียบมีการเหยียบเพิ่มอีกโอ้ยทิ้งแล้วมีการเหยียบด้วยนะไม่เอาลูกถ้าเหยียบแล้วอ่ะถ้าทิ้งแล้วเหยียบแล้วไม่เอามากินอีก กินมันชุนๆไง เด็กชายครับ
แม่ไปเล่นจะเสร็จแล้ว